ไทยและออสเตรเลียมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดมานาน ตั้งแต่ความสัมพันธ์ทางการทูตในระยะแรก จนถึงความร่วมมืออย่างกว้างขวางในปัจจุบัน มิตรภาพนี้ลึกซึ้งมากขึ้น เมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ เสด็จไปประทับอยู่ที่ออสเตรเลียนานถึงหกปีครึ่ง โดยทรงใช้เวลาส่วนใหญ่ณราชวิทยาลัยนายร้อยทหารบก Duntroon ทว่าการเสด็จพระราชดำเนินไปประทับครั้งนั้นได้รับการบ่มเพาะเมื่อแปดปีก่อนหน้า เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเป็นพระราชอาคันตุกะพระองค์แรกที่เสด็จเยือนออสเตรเลีย
การที่พระราชวงศ์ไทยทรงสนพระราชหฤทัยในออสเตรเลียเป็นอะไรที่เกิดขึ้นครั้งแรก
ขอถวายการต้อนรับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถแห่งราชอาณาจักรไทย
In the past, you call Thailand or Siam a country in the Far East, but our country is not the Far East. It is the Near North.
การเสด็จพระราชดำเนินในครั้งนั้น มีจุดมุ่งหมายว่าจะเป็นไปได้หรือไม่ที่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชจะทรงได้รับพื้นฐานที่ถูกต้องตามที่สองพระองค์ทรงคาดหวังจากสายสัมพันธ์ดังกล่าว
การเสด็จเยือนในครั้งนั้นบรรลุผล และไม่กี่ปีหลังจากนั้นสายสัมพันธ์ก็เริ่มต้นขึ้นด้วยการเสด็จพระราชดำเนินถึงนครซิดนีย์ของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเพื่อทรงศึกษาณโรงเรียนเอกชนที่เก่าแก่ที่สุดในออสเตรเลีย
วันหนึ่งในการประชุมของโรงเรียน เราได้รับแจ้งว่าจะมีนักเรียนใหม่มาเรียน นั่นคือมกุฎราชกุมารแห่งราชอาณาจักรไทย ผมรู้สึกเกรงใจในพระองค์ คุณน่าจะพอนึกออกนะ นี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้พบเจ้านายระดับสูง
พระองค์เสด็จมาประทับ ณ แมคอาเธอร์เฮาส์ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสาม และผมเป็นหนึ่งคนที่ได้รับเลือกให้ถวายการต้อนรับ และช่วยให้การปรับพระองค์ในโรงเรียนง่ายขึ้น นี่คือนักเรียนใหม่ ใหม่สำหรับออสเตรเลีย และชีวิตนักเรียนประจำในออสเตรเลีย ทรงเป็นเหมือนนักเรียนใหม่คนอื่นๆ ผมหมายความว่าทรงได้รับการปฏิบัติเช่นเดียวกับนักเรียนคนอื่นๆ
ในวารสารของโรงเรียน กษัตริย์ในอนาคตทรงพระนิพนธ์ว่าคำว่าออสเตรเลียมิใช่เพียงแค่คำหนึ่งคำอีกต่อไป แต่นำมาซึ่งความทรงจำที่เกี่ยวกับต้นกำ ดอกวัตเทิลที่บานสะพรั่ง ฝุ่นผง อุทกภัย ชานเมือง แหล่งแร่ในถิ่นกันดาร และชาวออสเตรเลีย
สิ่งที่ประทับใจผมมากคือความสนพระราชหฤทัยในศิลปะ โดยเฉพาะดนตรี สมเด็จพระบรมชนกนาถทรงเป็นนักดนตรีที่ยอดเยี่ยม พวกเราจะนั่งฟังพระองค์ทรงดนตรี นั่นเป็นสิ่งที่เราทั้งสองฝ่ายรักและไม่เคยลืม ผมมักจะบอกเพื่อนๆว่า พระองค์จะทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่เข้มแข็ง และจะทรงมีความมั่นใจตามแบบกองทัพ เพราะทรงได้รับการฝึกฝนจาก Duntroon
และแล้วความบากบั่นก้าวต่อไปในออสเตรเลียของกษัตริย์ในอนาคตก็เริ่มขึ้น สี่ปีแสนทรหดในสนามฝึกสำหรับผู้นำทหารที่มีชื่อเสียง
สำหรับชายหนุ่มคนใดก็ตาม การเข้าศึกษาณราชวิทยาลัยนายร้อยทหารบกที่รู้จักกันในนามว่า Duntroon ถือเป็นเรื่องที่น่าหวาดหวั่น
คุณจะถูกตะคอกใส่แล้วก็เดินแถวไปทั่ว แล้วก็ต้องหาวิธีใส่เครื่องแบบต่างๆกันเอาเองอะนะ
ราชวิทยาลัยแห่งนี้สอนคนหนุ่มให้รู้จักระเบียบวินัย แนะนำให้พวกเขารู้จักตนเองและผู้อื่น
ผมเริ่มเข้าเรียนที่นั่นปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ทันทีที่จบมัธยมปลายและไม่เคยมีประสบการณ์ด้านการทหารนอกเหนือจากการฝึกในร้อยราวๆหนึ่งปีพวกคุณมาถึงที่นี่และทุกคนก็ดูเหมือนเหมือนกันไปหมดเมื่อมาถึงเป็นครั้งแรกทุกคนต่างพูดว่าไหนรู้ไหมว่ามีมกุฎราชกุมารประทับอยู่ที่นี่ด้วย
อาจจะเป็นที่โรงอาหารในเย็นวันหนึ่ง ที่ผมได้พบพระองค์ครั้งแรก ผมจำได้ว่าคิดอะไรในตอนนั้น โอ้ ชายหนุ่มคนนี้อยู่ที่นี่กับเราในตอนนี้ ช่างน่าประหลาดใจซะนี่กระไร
หลังจากนั้นเราก็ตระหนักว่าไม่นะพระองค์ท่านเป็นหนึ่งในพวกเราทรงประทับอยู่ที่นี่เพื่อทรงศึกษาร่วมกับเรา
พวกเราถูกเตือนให้ปฏิบัติต่อพระองค์เหมือนที่ปฏิบัติต่อพวกเรากันเอง ดังนั้นจึงสำคัญมากที่จะไม่มองว่าพระองค์ทรงถูกแยกออกไป แต่ทรงเป็นส่วนหนึ่งของทีม
เมื่อเราได้รับการฝึกต่างๆฝึกแถวทหารฝึกการใช้อาวุธพระองค์ทรงเป็นส่วนหนึ่งในชั้นเรียนทรงเป็นหนึ่งในนักเรียนในร้อยนี่เป็นข้อปฏิบัติที่ทรงปฏิบัติตาม